สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเจมเกมซิ่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีหลอนๆให้ทุกคนฟังนะครับ ก่อนฟังฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่าเรื่องเราทำงานอะไร ก็บอกผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลย อาโอกินาฮาระฟอเรสต์หรือที่รู้จักกันในชื่อ ป่าทะเลต้นไม้ ตั้งอยู่บริเวณเชิงภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น ป่าแห่งนี้มีลักษณะพิเศษคือ ต้นไม้หนาแน่นมาก แสงแดดส่องลงมาแทบไม่ถึงพื้น และพื้นดินเต็มไปด้วยหินลาวาจากการปะทุของภูเขาไฟในอดีต ตั้งแต่อดีต ชาวบ้านเชื่อว่าป่าแห่งนี้เป็นที่สถิตของยูเระหรือวิญญาณเร่ร่อนตามความเชื่อของญี่ปุ่น โดยเฉพาะวิญญาณของผู้ที่ตายด้วยความทุกข์ทรมาน ในสมัยโบราณ มีตำนานว่า ครอบครัวยากจนบางแห่งนำคนแก่หรือคนป่วยมาทิ้งไว้ในป่า เพื่อรอความตายทำให้เกิดคำเล่าลือว่า ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ในยุคปัจจุบันอาโอกินาฮาระฟอเรสต์เป็นที่รู้จักในอีกด้านหนึ่ง คือเป็นสถานที่ที่มีผู้คนเข้ามาจบชีวิตตนเองจำนวนมาก จนทางการญี่ปุ่นต้องติดป้ายเตือน และมีการลาดตระเวนค้นหาผู้สูญหายเป็นประจำ เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่เข้าไปในป่า เล่าว่ามักพบของใช้ส่วนตัวถูกทิ้งไว้ เชือก เสื้อผ้า และบางครั้งพบร่างผู้เสียชีวิตในสภาพที่เงียบงันผิดปกติ นักเดินป่าหลายคนรายงานว่าเมื่อเดินลึกเข้าไป เข็มทิศและอุปกรณ์นำทางมักทำงานผิดปกติ โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ และเกิดความรู้สึกเหมือนมีใครเดินตาม บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อ ทั้งที่รู้แน่ชัดว่ามาเพียงลำพัง บางคนเห็นเงาคนยืนอยู่ระหว่างต้นไม้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เงานั้นก็หายไปทันที มีรายงานจากเจ้าหน้าที่จริงว่า บางคืนในป่าได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ เสียงฝีเท้าบนใบไม้แย่ง แต่ไม่พบตัวบุคคลใดๆ อาโอกินาฮาระฟอเรสต์จึงไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบ ความสูญเสีย และเรื่องเล่าที่ผู้คนจำนวนมากยืนยันตรงกันว่า ที่นี่ไม่เคยว่างเปล่าอย่างที่ตาเห็น